สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับวันนี้จะขอมาพูดถึงภาพยนตร์สารคดีเรื่อง SCALA นะฮะ ที่ระลึกรอบสุดท้ายนะครับ ของคุณอนันตาหรือไงครับผมไม่แน่ใจนะครับ ความยาวของหนังสารคดีเรื่องนี้ประมาณหกสิบห้านาทีนะครับชั่วโมงนึงกับอีกนิดๆนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่านี่เป็นหนังสารคดีเรื่องที่สองเกี่ยวกับโรงหนัง SCALA ที่เคยดูมาซึ่งทั้งสองเรื่องนี้แม่งห่วยชิบหายเลยครับก่อนหน้านี้อีกที่เคยดูมาคือเรื่องลาสกาล่า อันนั้นก็ว่าห่วยแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ การไม่ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยของโรงหนัง SCALA และธุรกิจโรงหนังทำให้โรงหนังมันต้องเจ๊งนะครับขณะที่ SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้ายเรื่องนี้เป็นหนังสารคดีที่ได้ฉายโรงหนังแล้วก็ได้ส่งประกวดเข้าไปชิงรางวัลอะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับ มันก็เลยเกิดความคาดหวังเล็กน้อยนะครับเพราะส่วนตัวแล้วคิดว่าจะไปดูหนังในโรงหนังด้วย แต่ว่าเกิดเหตุปัจจัยที่ทำให้ไม่ได้ดูหนังซึ่งผมก็โชคดีมากๆนะครับตอนนี้หนังมาฉายในใน Netflix แล้วนะครับก็เลยเปิดดู ก็พบกับว่า แม่งเป็นหนังสารคดีที่แบบห่วยเหี้ยๆนะฮะ คือผมจะบอกนะครับ <coughs> ผมเองนะครับถ้าพูดถึงความผูกพันกับ SCALA ก็ไม่ได้ผูกพันอะไรมากมายผมเคยดูหนังที่ SCALA มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ถึง ไม่ใช่สิผมเคยดูหนังที่ SCALA ตั้งแต่ช่วงประมาณน่าจะราวๆ อ่า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะจนถึงประมาณ สัก สองพันห้าร้อย กว่าๆสองไม่ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงหลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็จะดูน้อยลงนะครับส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างผูกพันกับโรงอื่นมากกว่าอย่างเช่นพวกแมคเคนนาหรือ โอ เอ หรือแม้แต่พวก Paradise Metro อะไรพวกนี้จะยังยังรู้สึกผูกพันกว่านะครับ ขณะที่ Lido สยาม SCALA เนี่ยก็เป็นโรงหนังที่ผมไปดูบ่อยในสมัยช่วงม.ปลายสมัยยุค เก้าสิบ สมัยช่วงเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าจะเป็นพูดถ้าพูดตรงๆคือช่วงบ่อยสุดน่าจะเป็นช่วงที่เรียนมัธยมปลายที่เรียนที่เตรียมอุดมนะฮะช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า ศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยช่วงนั้นน่ะก็คือประมาณช่วงสัก สามสิบปีที่แล้วนะครับ จริงๆแล้ว SCALA เนี่ย ไม่ใช่โรงหนังนะ SCALA เนี่ยเป็นผู้คนเป็นสถานที่ที่เป็น ที่มี story ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนะครับเป็นเรื่องของคนของชีวิตของตัวละครมันไม่ใช่แค่อาคารสถาปัตยกรรมไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างนะครับ วิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับคนนี้เรื่องที่ระลึกรอบสุดท้ายเนี่ย เขาใช้วิธี เอากล้องไปวางแช่ แช่แล้วก็ถ่ายลองเทคไปคนเดินไปเดินมาคนถอดไฟคนทำอะไรต่อมีอะไรผมถามว่า เพื่ออะไรครับ ต้องการสื่ออะไรครับต้องการ ต้องการสื่อวิธีการเล่าแบบตกยุคเหรอครับวิธีแบบนี้ ผมก็ทำได้นะ เอาขาตั้งกล้องไปตั้งกล้องทิ้งไว้ ถ่ายเป็น time lapse ถ่ายเป็น สัพเพเหระไปไม่ต้องไม่ต้องใช้ผู้กำกับก็ทำได้นะครับเด็กเดี๋ยวนี้ใช้มือถือถ่ายดีกว่าอย่างนี้อีกนะฮะ ตัวผมเองอ่ะที่ผมใช้ขาตั้งกล้องถ่ายแบบเทคยาวๆแบบ มีสองเหตุผลหนึ่งผมตัดต่อไม่เป็น สอง ซีนตรงนั้นนะมันต้องมีความหมายมากๆต้องมีความสำคัญที่จะทำให้คนดูสามารถสะกดความรู้สึกของคนดูได้ถ้าไม่งั้นนะครับผมใช้ขัดใช้มือถือมันสามารถต่อคลิปได้ในตัวได้เนี่ย ผมจะไม่ถ่ายแบบนี้เด็ดขาดนะครับผมจะถ่ายเป็นเฟรมสั้นๆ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 ให้ดู ถ่ายแบบไมเคิลเบย์ช็อตนะฮะ ผมไม่รู้นะ หนังพยายามนำเสนอตัว ในฐานะ insider คนที่เติบโตขึ้นมาจากโรงหนังสสยามนะครับเคย พ่อเคยอยู่กับพ่อที่โรงหนังสยามนะฮะแต่ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับโรงหนังเลยนะฮะ ความผูกพันไม่ผูกพันอะฟังจากน้ำเสียงฟังจากวิธีการพูดฟังจากวิธีการนำเสนอก็รู้แล้ว คนคนเล่าเรื่อง SCALA ที่ระลึกแล้วสุดท้ายเนี่ยผมว่าผูกพันกับแมวมากกว่าผูกพันกับโรงหนังอีกดูวิธีการนำเสนอเกี่ยวกับแมวฉากที่มีแมวตัวละครที่มีแมวกับตัวละครที่เป็นโรงหนังที่เป็นคนที่เป็น ที่เป็นคนที่มีชีวิตอ่ะ พูดกับคนนี้ไม่ผ่านเลยไม่ผ่าน ถามว่าถ้าเป็นผมจะทำยังไงนะฮะ ถ้าเป็นผมเล่าเรื่อง SCALA นะครับที่ระลึกรอบสุดท้ายนะครับผมจะมาตั้งกล้องถ่าย คนกำลังรื้อโรงหนังทุบโรงหนังหรือว่า ฉากเปล่าๆที่แบบไม่มีอะไรคนเดินไปเดินมาผมจะไม่ทำนะผมว่ามันไร้สาระไร้แก่นสารมากๆผมจะไปเจาะคนเลย ผมจะไปเจาะสัมภาษณ์คนให้มากที่สุดนะครับคนที่ทำงานมานานๆ ตั้งแต่ผู้บริหารตั้งแต่เจ้าของยัน แม่บ้านคนกวาดถนนหรืออะไรก็ตามคนที่อยู่แถวนั้นคนที่มาดูหนังสอง footage ที่ควรจะมีมากๆนะครับก็คือภาพบรรยากาศรอบสุดท้ายของโรงหนังนะครับ ทั้ง เอ่อทั้งลีโดและทั้ง SCALA นะครับหา footage ได้ไม่ยากครับถ้าหาถ่ายไม่ได้ไปขอคนอื่นที่เขาถ่ายมาเอามาใช้ก็ได้นะครับหรือตัวเองเนี่ยถ้าเกิดคิดจะทำหนังแบบนี้ คุณควรจะมี footage ไหม ควรจะมาดูในควรจะมาดูในวันที่เป็นประวัติวันประวัติศาสตร์วันสุดท้ายของโรงหนังหรือวันที่มีกิจกรรมอะไรพิเศษมากๆซึ่งมันมันมีการจัดบ่อยๆในช่วง ท้ายของ เอ่อโรงหนัง SCALA โรงหนังสยามโรงหนังลิโดมันมีมันมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะครับคุณสามารถหา footage ได้ไม่ยากแม้แต่การที่ไฟไหม้โรงหนังแม้แต่การที่เกิดม็อบหรือเกิดความวุ่นวายทางการเมืองเกิดจลาจลเกิดปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถเอามาผูกพันเกี่ยวให้ให้มาเข้ากับโรงหนังได้แต่ที่สำคัญ คนที่ทำงานที่ SCALA ไม่ว่าจะเป็นคนในโรงหนังเองพนักงานโรงหนังเองหรือพนักงานร้านค้าข้างๆไม่ว่าจะเป็นร้านหูสยาม SCALA ร้านเป็ดร้านไก่ แม้แต่ คนที่ทำงานสวนนงนุชนะฮะด้านหน้าของ SCALA เองนะฮะ หรือแม้แต่ใครก็ได้อะที่ที่ที่มาใช้ชีวิตอยู่ใน SCALA เอ่อ complex แห่งนั้นน่ะ มันสามเขาสามารถ ถามได้หมด ไปถามเขาว่าเขามาทำงานได้อย่างไงใช้ชีวิตยังไงมีความประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับโรงหนังหรือว่าเกิดเคยเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญในโรงหนังบ้าง โรงหนังมีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของเขาบ้างมันมีคำถามมากมายที่สามารถเอามาถามได้แม้แต่คนที่มาดูหนังช่วงท้ายๆของโรงหนังทำไมเขายังมาดูอยู่ เขาผูกพันอะไรกับโรงหนังหรือแม้แต่อุปกรณ์ต่างๆที่ ถอยออกไปแล้วเนี่ย เก้าอี้โรงหนังเอ่ยอุปกรณ์ในโรงหนังเอ่ยเอาไปไว้ที่ไหนมีใครประมูลไหมประมูลไปราคาเท่าไหร่ใครประมูลมั่งอันไหนที่มีความน่าสนใจหรือแม้แต่ อย่างที่บอกอันดับแรกที่สุดของ SCALA ที่ควรจะสัมภาษณ์ควรจะถามควรจะคุยควรจะดูก็คือเรื่องของคนนะฮะ คนที่เคยทำสกู๊ปสปอตโฆษณาคนและโทรศัพท์ในในโรงหนังแต่ตัวละครตัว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 คนที่เล่าเนี่ยตัวตัวอีอีผู้กำกับเนี่ย ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีความมั่นมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดไหนที่เอาเรื่องที่ตัวเองไม่ได้รักไม่ได้สนใจไม่ได้ผูกพัน เอามาทำเป็นหนังสารคดีเอามาทำเป็นหนังเอามาเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นให้คนอื่นฟัง คนมันต้องคุณต้องมี passion ไหมคุณต้องมีความปรารถนาไหมคุณต้องมีความผูกพันลึกซึ้งหรือว่ามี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  อะไรสักอย่างที่มันมันกระตุ้นพลังอ่ะให้คุณเล่าสิ่งนั้นออกมาถ้าคุณเล่ามันออกมาโดยที่คุณไม่ได้มีความผูกพันไม่ได้มีความประทับใจไม่ได้มีความ อะไรที่มันยึดโยงกับกับกับสิ่งนั้นเลยเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่แบบ เล่าไปเรื่อยอ่ะเล่าไปเรื่อยเล่าไปเรื่อยพูดพูดถ่ายไปเรื่อยถ่ายตั้งกล้องอ่ะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผมพูดหาอะไรก็ได้ไปชั่วโมงนึงเดี๋ยวตัดต่อมาสักยี่สิบนาทีให้มันดูเข้าท่าไม่ใช่นะ เป็นหนังสารคดีที่ผมเกลียดที่สุดอันดับต้นๆเท่าที่เคยดูมานะฮะ มันเป็น มันเป็นความ ผมไม่รู้ว่าคนที่ชื่นชม ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้มันชมตรงไหนมันชื่นชมอะไร ไปดูคนที่ทุบขอโทษนะฮะบทบันทึกประวัติศาสตร์แบบนี้ เด็กอนุบาลเด็กประถมก็ถ่ายได้ไหมเอาขาตั้งกล้องไปตั้งไว้แล้วก็แอบถ่ายคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ตั้งกล้องตามนู้นมั่งตามนี้มั่งแล้วก็เอามาต่อ footage กันแค่เนี้ย อย่างนี้เรียกว่าหนังเหรอฮะนี่ลี่ก้าเรียกว่าหนังสารคดีเหรอฮะ หัวจะปวด ดูแล้วโกรธแค้นโกรธเคืองของขึ้นโมโห รู้สึก เดือดดาล ไม่ควรเรียกว่าหนัง ไม่ไม่ควรเรียกว่าหนังอ่ะ มันเป็นขยะ ขยะภาพยนตร์ขยะสารคดี ไม่ควรทำออกมา ถ้าทำออกมาแบบนี้อย่าทำออกมาเลยขอร้อง เสียเวลาชีวิตคนดูนะฮะ หัวจะปวด แม้แต่ป๊อปคอร์น แม้แต่คนขายน้ำ แม้แต่คนเฝ้าหน้าห้องน้ำ SCALA ไม่มีคนเฝ้าหน้าห้องน้ำโทษทีน่าจะน่าจะมันน่าจะเป็นไอ้อาม คนขายตั๋วหนังนะฮะ เรียกมาสัมภาษณ์เลยเรียกมานั่งคุยให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ใช่ถ่ายห่างอยู่สิบกิโลเมตรแบบโควิด เสียงก็ไม่ชัดพูดเสียงอู้อี้อู้อื้อ subject หัวเรื่อง เรื่องราว คำพูด คนเราอ่ะ มีอายุมาห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบปีอ่ะ เฮ้ยมันมี story ทุกคน มันมีเรื่องที่อยากเล่าทุกคน ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของอะไรที่มันผูกพันที่อยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีเนี่ย มันมีเรื่องเยอะเชื่อผมเถอะไม่ว่าคุณทำงานที่ไหนคุณคุณทำงานที่ไหนมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีอ่ะ ผมก็เคยทำงานที่ที่ผมนานๆมามันจะมีทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ประทับใจเรื่องที่ไม่ประทับใจเรื่องที่มัน ประหลาดเรื่องที่มัน คนเราอ่ะ ชอบฟังเรื่องคนอื่นนะ ชอบฟังประวัติศาสตร์ ชอบฟัง เรื่องที่เราไม่รู้นะฮะ และ SCALA เนี่ยก็มีจุดที่มัน unseen อีกเยอะ มากกว่าแค่ ดาดฟ้า ที่มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะฮะ ทำไมโมเดลทางธุรกิจของโรงหนังเนี่ยของผู้บริหารเนี่ยถึงได้ ย่ำอยู่กับที่อยู่กับแค่ทำธุรกิจโรงหนังโดยไม่ไม่ไปทำอย่างอื่น อยากฟังวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเจ้าของ ของระดับหัวหน้าของผู้จัดการของคนที่อยู่มานานๆนะฮะ มากกว่านี้นะฮะ ผมเชื่อว่า ทุกคนน่ะมีเรื่องเล่าของตัวเอง ทุกสถานที่ก็มีเรื่องราวของตัวเอง ถ้าคุณทำหนังสารคดีหรือคุณทำหนังนะฮะหรือคุณจะเล่าเรื่องสักอย่างหรือทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างนะฮะ คุณต้องมีสิ่งที่อยากเล่า คุณต้องรู้แล้วคุณกำลังจะเล่าอะไร นี่ตัวคุณเอง ไม่ได้รู้เลยว่าคุณจะเล่าอะไรไม่ได้มีเส้นเรื่องชัดเจน ไม่ได้มีการพาคนดูไปไหนเลย เอาคนดูเป็นผู้สังเกตการอยู่ห่างๆ และคนดูจะได้อะไรจากสังคมครับถามว่าภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้าย ให้อะไรกับสังคมให้อะไรกับคนดู สังคมได้อะไรจากสิ่งนี้ครับ คนดูหนังได้อะไรจากภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ครับผมถามแค่นี้ ความบันเทิงโน สาระโน ความรู้โน สิ่งแปลกใหม่โน สตอรี่ดีๆ สิ่งที่น่าประทับใจทุกคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าต้องเป็นคนที่เคยรู้จัก SCALA ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เคยรู้จัก SCALA เคยประทับใจกับ SCALA เคยมีเรื่องราวดีๆเคยมีความทรงจำดีๆหรือไม่ดีกับโรงหนัง SCALA สยาม ลีโดต้องมีต้องมีแน่ๆไม่งั้นเขาไม่มาดูหนังเรื่องนี้เขาไม่เขาไม่เปิดดูนะฮะไม่เขาไม่เข้าไปดูหนังเพื่อตีดูหนังดูเรื่องนี้ มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วคนที่มันมีอะไรสักอย่างที่มันผูกพันกับสิ่งเนี้ย ถ้าจี้จุดให้ดีอ่ะถ้าแบบไม่ต้องจี้จุดให้ดีเลยอ่ะ ขอให้มันแบบถ่ายทอดให้มัน ให้มันกระตุ้นความทรงจำของเขาแค่นี้ผมว่าเขาก็ happy แล้วหรือ ทำให้เขาได้ สัมผัสกับความรู้สึกเก่าๆสัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆสัมผัสกับความประทับใจเก่าๆ เรื่องราวผู้คน สูทชายสูทเหลืองหรือแม้แต่ คนขายขนมคนเฝ้าหน้าโรงหนัง แม้แต่ร้านค้าที่อยู่ข้างโรงหนัง ร้านข้าวร้านแกงที่อยู่ข้างโรงหนังหรืออะไรก็ตามที่มัน ที่มันที่มันมันมี story ของที่มันอยู่มานานนะครับของที่มันอยู่มานานเชื่อผมคนแก่ โบราณวัตถุโบราณสถาน สิ่งเก่าๆหรือสิ่งที่มันผ่านผ่านโลกมาเยอะมันมี story มันมีเรื่องราวมันมีเรื่องเล่านะฮะ ขอแค่เปิดโอกาสให้เขาได้เล่า เปิดโอกาส ตั้งคำถามที่มันเข้าท่า ยิงคำถามที่เหมาะสมนะฮะ คนดูน่าจะได้อะไรมากกว่านี้นะฮะ หนึ่งดาวอยากจะให้สักครึ่งดาวก็พอนะครับสำหรับ SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้าย ภาพยนตร์สารคดีที่ ห่วยระยำที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยดูมาในประวัติศาสตร์นะครับ ขอบอกว่า ข้ามได้ข้าม เลี่ยงได้เลี่ยง หลีกได้หลีกนะฮะ หาสารคดีดีๆเยอะมากใน Netflix มีให้ดูที่มัน บันเทิงจรรโลงใจประทับใจ มีอะไรให้เราค้นหาค้นคว้าค้นพบ ซึมซับ แต่ไม่ใช่ SCALA ที่ระลึกสยองรอบสุดท้าย ขอสาปแช่ง ขอประนาม ขอกลด่า ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำหนังสารคดีสดสวยแล้วนี่ออกมา ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ ปวดหัว ปวดหัวบอกเลยปวดหัวมาก ดูแล้วหงุดหงิดในอารมณ์ หงุดหงิดหัวใจ หงุดหงิดกาย หิวราชีวิต ทำเหี้ยอะไรอยู่ ทำเหี้ยอะไรอยู่ ว่างมากเหรอ ตัวละครตัวหนึ่งถาม ทุกวันนี้ทำอะไรกัน ทุกวันนี้หากินยังไง เป็นผู้กำกับสารคดีค่ะ ทำงานถ่ายงานแต่งมั่งค่ะ แม่เจ้า กล้าพูดว่าเป็นคนทำหนังสารคดี ให้ตายเหอะ หัวจะปวด